เมื่อเห็นว่าพวกเขาไปแล้วโจโจถึงได้อารมณ์ดีขึ้นมาหนูน้อยสะบัดหน้าหนีวิ่งเข้าบริษัทไป เธอเดินอย่างเร่งรีบจนไม่ทันสังเกตว่ามีรถคนหนึ่งจอดอยู่ที่ข้างถนน ในรถคันนั้นมีชายหนุ่มรูปหล่อคนหนึ่งกำลังมองเธอเขาเลิกคิ้วขึ้นแล้วพูดว่าครอบครัวฉินมีหนูน้อยคนนี้เพิ่มเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ ได้ยินมาว่าเธอเป็นลูกสาวที่คุณชายห้ารับมาเลี้ยง ฉินเลี่ยนน่ะหรือชายหนุ่มลูบคางตัวเองเขาดูจะแปลกใจไม่น้อยน่าสนใจดีคิดไม่ถึงเลยว่าก้อนน้ำแข็งอย่างเขาจะเลี้ยงเด็กได้ด้วย เมื่อเห็นว่าเขายิ้มอย่างมีเลสไนลูกน้องที่นั่งข้างกันจึงถามเขาด้วยความสงสัยลูกพี่รู้จักเขาด้วยหรือ ก็ถือว่ารู้จักกันอยู่ชายหนุ่มเอนหลังพิงเบาะรถท่อนขายาวของเขาเหยียดซ้อนกันปลายนิ้วเคาะเบาๆไปกันเถอะคืนนี้ฉันต้องเข้าร่วมงานเลี้ยงในเมื่อไปเจอเพื่อนเก่าทั้งทีก็ต้องแต่งตัวให้ดูดีหน่อย ครับลูกน้องยิ้มกว้างและตั้งหน้าตั้งตารอไม่รู้ว่าคืนนี้ลูกพี่ของเขาจะเคลื่อนไหวอะไรบ้างลูกพี่ไม่ได้บอกเขานี่นาเหอ กลับมาแล้วหรือ เห็นว่าโจโจวิ่งกลับมาแล้วฉินเลี่ยจึงเอ่ยถาม ค่ะโจโจวิ่งมาตรงหน้าเขาแล้วกอดขาเขาไว้แน่นพ่อไม่ต้องไปสนใจพี่หกนะพี่หกนะโง่ ฉินเลี่ยย่อมไม่ถือสาหลานชายตัวเองอยู่แล้วแต่เขาอดขำขันไม่ได้ที่เห็นท่าทางของหนูน้อยเหมือนแม่ไก่แก่ห่วงลูกเอาละไม่ต้องโกรธแล้วพี่หกของโจโจเขาพูดไม่เก่งที่จริงเขาไม่ได้ใจร้ายหรือคิดไม่ดีกับพ่อหรอก โจโจรู้อยู่แล้วแต่เธอก็ยังโกรธอยู่ดี พ่อของเธอดีขนาดนี้ควรเป็นที่รักที่หลงของคนอื่นสิถึงจะถูก เมื่อเห็นเธอยังคงโกรธไม่หายฉินเลี่ยก็หัวเราะแล้วชวนเปลี่ยนหัวข้อสนทนาวันนี้อาหารในงานเลี้ยงปรุงโดยเชฟระดับโรงแรม5ดาวดังนั้นอย่าลืมเก็บความหิวไว้รอกินอาหารเย็นด้วยนะ ไม่เป็นไรค่ะโจโจลูบท้องอ้วนๆของตัวเองเยอะกว่านี้หนูก็กินไหว นึกถึงปริมาณการกินของหนูน้อยเขาก็รู้ทันทีว่าเธอไม่ได้ขี้โม้ ฉินเลี่ยลูบหัวของเธออย่างอ่อนโยนแล้วปล่อยให้เธอเล่นอยู่ข้าง ฮ่าฮ่า ตอนบ่ายๆเมื่อเห็นว่าใกล้เวลากินอาหารเย็นของโจโจแล้วฉินเลี่ยจึงปิดคอมพิวเตอร์ไปกันเถอะ เมื่อได้ยินแบบนี้โจโจก็รีบวาดยันให้เสร็จแล้วเก็บเข้ากระเป๋าหนูน้อยจับมือของเขาแล้วพากันเดินออกไปค่ะ เมื่อเห็นหนูน้อยมีท่าทีเหมือนจะอดใจไม่ไหวแล้วฉินเลี่ยก็ระบายยิ้มออกมา ไม่นานรถก็หยุดที่หน้าทางเข้าโรงแรมเวลานี้มีรถหรูเข้ามาจอดหลายคันแล้ว เขาอุ้มหนูน้อยเดินเข้าไปในงานและทันใดนั้นเขาก็กลายเป็นจุดสนใจของแขกผู้มาร่วมงานทันที ทุกคนแสดงสีหน้าแตกต่างกันไปทว่าส่วนใหญ่ดูเหมือนจะอยากรู้อยากเห็นมากกว่า คิดไม่ถึงเลยว่ามัจจุราชฉินจะรับอุปการะหนูน้อยคนหนึ่งด้วยแถมยังดูรักและทนุถนอมเธอมากช่างเป็นภาพที่หาได้ยากจริง ฮ่าฮ่า ฉินเลี่ยอุ้มโจโจเดินตรงเข้าไปในโซนอาหารแล้วหยิบจานขึ้นมาโดยไม่สนใจสายตาของพวกเขา โจโจมองไปที่อาหารอันตรการตาเธอหยิบชามทองแดงก้นลึกออกมาด้วยความตื่นเต้นนี่เป็นชามทองแดงที่ศิษย์พี่จิ้งคงมอบให้เธอก่อนลงจากเขาเวลาเธอใช้ชามใบนี้กินข้าว4ชามก็จะอิ่มท้องพอดี พ่อคะหนูใช้อันนี้ได้ไหม จานใบเล็กมันกินไม่อิ่มนี่นา ฉินเลี่ยคิดไม่ถึงเลยว่าเธอจะพกเจ้าสิ่งนี้ติดตัวมาด้วยหางตาของเขากระตุกเขาเหลือบมองกระเป๋าใบเล็กของเธอไม่รู้ว่าเธอใส่มันลงไปได้อย่างไร เขาไม่พูดอะไรเขารับมันมาแล้วเริ่มเติมข้าว ขณะที่กำลังตักข้าวอยู่นั้นจู่ๆก็มีเสียงหัวเราะดังขึ้นมาจากด้านข้าง ล้นจิ๋วกินเก่งเหมือนกันนะเนี่ยกินชามใหญ่ขนาดนี้ทำไมถึงไม่ให้พ่อของเธอเอาถังมาให้เลยล่ะ